ครับสวัสดีครับ พ่อของผมอีกแล้วรอบค่ำครับช่างโต ลูกผู้ชายสายลุย พอดีเห็นลูกซ้ายไปครับลูกน้องอยู่ปากทาง ลูกน้องเก่าครับ ลูกน้องเก่ากับลูกซ้าย ไว้มาขอเห็นงานนำมานะ ยางมาหอดปากทาง มีคนมาบอก เฮ้ยมาดีเนาะ
เยอะโอ้ เยอะ
มีคนมาบอกก็ไปครับแน่มาอยู่ปากทาง มากับลุงสองคน ยืนอยู่หันยืนอยู่หัน
โอ้ย วันผู้ต้องหาซะเนาะ
โควิดโควิด
โควิดสู้
โควิดใช่แล้ววะ
ไม่ใช่ก็กลุ่มพะวะนี่ใช่ก็เขาจงกวาง
นี่เขาส่วนกวง
ย่างมาบ่ มาว่าปากทางคนมาบอก
งานไหม เออ ว่า
ดีแล้วกูอยู่บ้าน
เดียวเดียวขี่รถไปก็ได้ว่าไปส่งเดียวเถอะ
เออ
เดียวก็ได้จอดครับผม
เอามานั่งคุยกับพี่
โอ้ยแล้วก็หนีที่พอแล้ว
ไอ้ไปเมืองรถนะ คุยกันก่อน เมื่อกี้รถจะขี่ให้ขี่นะผุนอยู่ที่แซดคือยัง เต็มอยู่บนรถนะ อย่าวันโว้ มานั่งพุ่นไปอยู่ไม่มานั่ง
บ่มีเรากินหมดลูกพี่
บ่กินเราอยู่เนี่ยกินโซดา
นี่โตกลับแล้วเหรอ
พี่ต้องกลับแล้ว
ไปถามตู้ผมเหี่ยวตู้ผมเหี่ยวว่า ลูกพี่ยังบ่ใครมาหรอกว่าจังนี้
อืม กูย่าครับลูกอันน้องเก่า เมื่อนึงก็ไปขับรถเทียทางอยู่พุ่นน่ะถึกต้มถึกตัว ยางมาคารถกับบ่มี
โอ้
ลูกชายได้ไปครับ เอกลักษณ์เราก็อยู่เขียวนะครับ
กูน้อย
อ่าเดี๋ยวค่อยคุยกัน เพียงแต่ร่ำรวยบ่เพียงงาน
บ่
บ่คือเป็นสร้างหรอกติ เออ นี่ซ้ำสร้างแล้วนะ
คือว่าไปครับลูกน้องลูกน้องไปว่าไปเยี่ยมสังเตจะกูจะเขาได้ออกมาลูกพี่
แล้วมันเอาให้โอกาสกันแล้วผู้ใดให้โอกาสตลอดแล้วลูกพี่ผู้ใดจะมาอยู่นำก็เอาคือเขา นั่งโต๊ะ
เนี่ย
ได้ซื้อโซดา ทำไม
โอ้คนกินน้ำมันเปลี่ยนหรอก บ่มีอย่างของว่ากินนวด ไปกินสองแก้วนึงสองแก้วก็พอแล้ว
เฮ็ดงานลูกพี่ดีกว่า
ดีนะ
เออกับพาลูกพาเต่าอยู่เฮียนประตูก็ได้เดี๋ยวนี้ก็มีเฮียนเด้อบ่ได้นอนตัวทีบตัวแดนดอก
บัวไอ้ มันจะเห็นไปนอนอยู่บ้านคนน่ะตัวอย่างเราสิเอาหรอก
เออ มอไซค์ก็ เดี๋ยวคันใดก็ค่อยว่ากันหลายคันอยู่สามสี่คันพุ่น
เอ้า
มักที่แซดมักอิหยังก็
คันนั้นคืนลูกพี่ตัวนอนเรามาขึ้นเจ้าบ่
อืม ครับ
ที่ที่สามบ่อจ้ะเอ้าสามบ่อจ้ะ
อืม
ยังไม่หาย
งานคือเขาพอดีละมาช่วงนี้ก็ดีก็ดูพี่ขาดคนคนขาด
เอาอีกหน่อยมันไม่ใช่เว้ย
อยู่เกาหลาปัญญางานซ้อมเลยนะ
โอ้
ข้างอยู่อย่างมึงตัดอย่างเดียวเลย ซ่อมรถแต่งขายอย่างเดียว
โอ้ อืมอืม
แล้วมึงคู่ก็จะได้ไปสังคมมึงเลยเพราะได้อยู่ร้านได้พอบ้าน
เออ
เป็นเลยลูกเมีย เมียปะไม่ได้ขึ้นหากันเนาะ ชีวิตเนี่ย เอาไหมบ่มัน
คนใหญ่คนเอาก็เสียวนั่นบ่
ลูกน้องเก่าครับเคยมาอยู่น้ำตั้งแต่ตอนเมียปะใหม่
ลูกพี่บอกอยู่กับผู้ใดโอ้โห
อ่า วันนี้ก็ ว่าสิมาเฮ็ดงานนำ กับบ่ไปหยังรับคือเก่าครับ
โอ้ยลูกพี่
อยู่กินนี่อาศัยนี่ตะกี้นอนหัวรถครับมาตะกี้บ่มี
นอนนอนหัวไอ้ผู้โซ่แปดสุกลูกพี่
นอนหัวรถนอนน้ำรถสิบล้อไป เดี๋ยวนี้มีบ้านแล้วเฮ็ดบ้านน้อยไปแล้ว
ลูกน้องเจ้าผู้นี้เบิ่ง
เดี๋ยวฟ้าเว้าเว้าเรื่องนี้ก่อนเว้าเรื่องคุยเรื่องงานเรื่องหยังก่อน
บื้นเจ้าที่ไปเฮ็ดหยังให้ข้อยแยกชิ้นส่วนรถ
เออมื่นกูจะ กับบ่รู้ละมื่นค่อยว่ากันมื่นแต่น้ำเฮ็ดดอกบางทีอาจจะไปเหมือนกันเบิดเพราะถ้าจะเอารถไปส่งสังคมแล้วก็ โอเคเกมตามนั้น มือมันจะซอละ
เดี๋ยวมุ้งเดี๋ยวพี่ตาม
มาเคลียร์เครื่องมือไปก่อนเลยคันแรกน่ะ เดี๋ยวคันได้ไปเขาว่ามันจะได้ลากรถไปไม่ได้ไปเป็นสามสี่คันหมดน่ะต้องรถไปส่งเขา ได้งานประมาณ
มันสิมานจังได โว้ย มือหนึ่งตนอยู่คันหนึ่งอีกมือหนึ่งน่ะแปดคันก็บ่คุ้มแรง
อ่าขับรถสิบล้อโดดแมคโคร
ใส่ เออรถรถน้ำเดี๋ยวก็รถบดเดี๋ยวก็รถเกียรจนป๊าดตูเมื่อยไหล
อืม
แล้วมื้อนี้ได้เข้าไปขี่นี่ ทั้งบักมันหัวดีบัดนี้
อืม
ใส่ พูดน่ะตั้งแต่ห้าโมงนี่มันก็มาเที่ยวหนึงนี่มันไปนี่
อ่า
เที่ยงมันก็มาลูกพี่โอ้ข้อยเสียเปรียบลงสิละ
ยังนี่สำบายทำลูกพี่เลยอ่ะ ในโลกกว้างนี่
หัวโพด
ว่าอย่างงานนี่สำบายทั้งกูเลยนะ
แล้วข่อยเที่ยวมันนี่ข่อยโชคดีข่อยไอ้สีหนุ่ม ก็ไปเรียนไอ้สีหนุ่ม
อืมมาเมื่อก่อนพาไปซื้อรถคันหนึ่งนะ
อืม ส่วนเราบ้านนี่นี่
โซดาเพียวๆ
อืม ก็บอกตาสุราโยใจจะขาดนะพี่
ไม่กินหรอกครับกินแต่โซดา เพราะตัวใจเจ้าของ
มันเมาอยู่ลูกพี่
ว่าแล้วว่าต้องการแอลกอฮอล์เนาะ
มันเป็นยังไงบ้าง
กินตัวใจเจ้าของก็ซื้อกินขึ้นน้ำมีละ
เห็นลูกพี่ ลูกพี่โอ้ เราวันนี้ก็ ยังว่าทำแต่งงานนี่ก่อน นอนอยู่
ไป
กองเงิน <laughs> เอาลูกพี่ก็ไปส่งนี่เนาะว่าเฮ็ดใจของแท้ๆว่า
พอดีเลยพอดีเลยมึงมาจะเป็นพระเอกมิวสิกกูเลยนะ นั่นเฮ็ดค่ายเพลง เฮ็ดเป็น
เดี๋ยวมีกีตาร์เลยดิมีเพลงเป็นวะ
เออ
มีได้ไหม
แปลกีตาร์มาลองนะแปลกีตาร์มาลองนะ
ข้อยก็ลืมดอกมันตามขอจอดแจ้งอยู่
ป่านจอนนี่มึงป่าไปธรรมทางสมัครงานเลยมาสู้คนงานเพลงกับมือด้วย
เอาคุณพี่ กูได้ห้องว่าได้ไปเลย
ลุงตัวบอกโอเว่นเนี่ย
โอเว่นไปโรงเรียนมันนอนแล้ว งานคือเก่าแหละงานก็แต่งานสอบมันก็ ช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้ก็ มาหวือหวาคือเก่างานอ้อยงานหยังก็บ่นั่น
พอยังนี่แต่ลูกเห็นใส่ผ้าปิดจมูกไอ้ ปลาสูง อันได้มาหาพี่จัง
มาตลอดมาคือเก่า มันหน้าเดือนก็มาคือเก่า
มันอันนั้นไหมอันนั้นพูดหนึ่งกับไม้มั้ง
อืม
มาเข้าไปใช่ไหม
ตายแล้ว
ลูกมันเหมือน
สัวเพลงให้ฟังบ่
ว่าลูกพี่ตัวดีนี่
เอาลองดูลองเอาออกกล้องมา
คอยว่าคอยว่าได้ดอก
อยู่บ่เป็นเลย
คอยคอยลืมไปแล้ว
ติ๊กซิโร่
พอกายหรือจะพอวิญญาณอยู่กับเธอจนนานที่สุด พอกายหมดสิ้นกำลังแต่ชีวิตเธอยังอาจจะขอดูแลต่อไป <laughs> เอา คนกันดิ ฉันตายไม่ได้เขาบอกเพลงเขาเพลงไหมพอเขาคนรุ่นไหม จัดน้องเดี๋ยว ได้เพลงไหม
นะอยู่บ่เป็นเลยเนี่ยบ่ได้จักเพลงเลย
อันนี้ข้อสิบสี่นี่
สงสัย
ข้อสิบสี่ มีหนังสือบ่เนี่ย
นะ
ยางมายางมาจากโล
โอ้แต่เขาตรงๆประมาณแปดสิบลูกพี่
ยางปากทางมาฮอดบ้านเขาจากโลน่ะค่อยได้มีคนมาบอกกูว่าให้ไปครับนะ
ย่างมาจากปากทางพี่ ก็จะประมาณ เจ็ดแปดโลนี่แหละ
อืม อาภัพหลายชีวิตเนี่ย
นะครับ
โอ้ เวียนแต่บักจอนนี่มือปราบจะมาเจอกูเนาะบัดเนาะ
จอดนี่มึงปาก
จังน้อยมันบักศูนย์บักปัก
เอาปากแก
ตัดหญ้าแถวนี้ละเอิ้นเดี๋ยวก็มา
ไอ้ปากของว่า
จังน้อย
โอเค แท่นตัวเก่าตัวไหน
อืม
แต่ว่าระบบเปลี่ยนระบบ
เปลี่ยนละ
ระบบเก่า
สรุปตามบ้านนะ ลูกน้อง ลูกติดบอกพ้นมาวัดดีกองเราเพิ่งน่ะ
ลูกพี่ ลูกพี่จ้างเขาตัวไหนเนี่ย
สวัสดีครับ
ออกไว้แกเปียยืนเถอะ
ลูกพี่เขาตัวไหน
สวัสดีครับ
อืม อันไหน
ลูกพี่เขาตัวไหน
ไหนไป
ไอ้เด็กน้อยนั่นน่ะ
เอาพ่น
อันไหน
พ่นพ่นอ๋อ นี่
เดี๋ยวมันแล่นเล่นอยู่หั่นน่ะ เดินรถเก๋ง
พอดีครับมาเล่นกับโอเว่น
มีไอ้แสงเหลือไอ้แสงเหลือกู ตัวออกมาแตะนอกนี่ไหม ไอ้ดาบมันจะมา
ไอ้ดำ ไม่นกไปนอกบ่ไอ้ดำ
เออเลยมาปีใหม่ละ กลับมาคือเขาพอดีเดี๋ยวจะเฮ็ดโค้งสร้างหลายอยู่ถ่ายไอ้ดำเลย
อุ้ยตัวตัวอยู่นั่นต่ออยู่ก่อนเลย
กะ ในเมืองในแง่งมันคือเก่านะครับ ลูกน้องยุ่งกันมาจะโดน แต่พอได้ตูดเดียไทยไปชีวิตนี่
ตั้ง ตั้งแต่ตั้งอู่พุ่นที
เออ
ตั้งแต่มีเสาเสาต้นเดียวพุ่นว่าลูกพี่
ตั้งแต่เสาต้นเดียวเดี๋ยวนี้จากเสาแล้วบุ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด ยี่สิบต้นยังได้มาอยู่ร่วมกันอีก
เออ
ตกห่อนไป
ตั้งแต่เริ่มเปิดอู่เสาต้นเดียวถางหญ้าซอยกัน เดี๋ยวนี้จนเป็นโค้งเป็นสางแล้วก็ไม่เฮ็ดเอาตัวบาดซัว
เฮ้ย
เราจะเป็นของไผครับไม่เป็นของซู รู้มาซอยกูเพื่อซอย
ลูกพี่บอกบอกพวกคุณมาหาเจ้าพี่บ่
มันเสียเสร็จนะ
เสียเสียงในโมก็คือโมด้วยข่อยบ่เกี่ยวกับเสียเสียง
เออคือเก่ามันนะ
อืมก็ว่าอย่างนี้ อีกหัวเต็ด
มืออื่น
เออลูกพี่ง่วงทำเนี่ย ลูกน้องดิ
ออกอากาศออกอากาศถามดีๆ
โอ้โอ้โหทำไมกันโบโบตกลุงเขา
แอบตุ่ม
หลังไหมอะไรที่อยากบอกคือบอกหลังไหม
ลูกน้องลูกน้องอยากถามว่า อยู่บ้านลูกพี่เนี่ย
อืม
มีกิ๊กมีกักอยู่แต่ว่าเราอั่น แต่ว่าเราอยู่ทางวัดนี่นะ
กี่มึง
นี่ในเฟซนี่นะ
อืมแล้วเขาไปหาเอาตัว ของที่มีซอยกันบ่ได้ตัวค่าซอยการซอยงานซอยเงินซอยอะไรอยู่ ค่าซอยผู้เสียผู้สาวซอยบ่ได้บ่มัก
สิบหก
เดี๋ยว ต้องการนี้ไหม ฮะ ลูกผู้ชายเนี่ยบางครั้งมันต้องมีบ้างโหดเร็วดีมันจะอยู่กับเราแต่ถ้าทำไม่ว่าพี่อุย่าเนี่ยอย่างนี้ไหมอย่างนี้
กูย่าคนเดิมครับ
ถ้าถ้าไปเนี่ย
ไม่ใช่ใครอื่น
ถ้าไปเนี่ยพี่จะเป็นคนอย่างนี้เลย ถ้าไปดิ
เอามียัง มียังบอกพี่น้องเนาะกูอยากคนเดิมยังไม่เฮ็ดสร้างนะฝากถึงอันมิตรรัก แฟนคลับสร้างสอมด้วยกูอยากกลับขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเพิ่นถามหามึงดูอยู่
อ๋อ
บอกด้วย
ไอ้สู้ๆนะครับกูยากกลับมาแล้วแจ็คสปอโร่ มาสมน้ำเด้อครับ อุยามาแล้ว
มึงไปเลี้ยวบางอย่างโทรศัพท์มึงอะ
<laughs> เบิ่งดูพี่ผมเพลงเถอะ อุยามาแล้วมาสมเด้อครับอุยาคนเดิม แจ็คสปอโร่
ตัวคำตัวคำในกลุ่ม
<laughs>
คิดฮอดแล้วตอนนั้น มือไกลหน้าผากนะคิดฮอดเมียหลาย บาดนี้มือไม่อ่อนบาดเนี่ยกุญแจตกใส่เขียวเนาะนอนอยู่ใต้ห้องรถเนาะ
ลูกพี่เถอะโอ้ สมมติเดียว
<laughs> หมอนใบเก่า
โอ้ก็จำไว้แล้ว
ลองดูหมอนใบเก่า
โอ้ลืมลืมเนาะ
ครับจังไดก็ ฝากเมืองต่อไปกูยาเราจะเป็นจังไดล่ะเราจะสมคำเราบ่ว่า
ฮ่า
เหตุงานเหตุการณ์เราจะคือเก่าสติสตังค์เรากลับขึ้นมาแล้วบ่ จังกี้แล้วก็ ไปหลายเติบอยู่ บ้านกันไปซอยกันไปน่ะ บ่เคยถีมลูกน้องลูกหยัง กลับมาลูกพี่ก็รับคือเก่าน่ะ โอเค เดี๋ยวจบคลิปกันเดี๋ยวสอบมันคักก่อน มันเปลี่ยนในชีวิตมันไปไปสี่ห้าปี
โอ้ยสอง
กลับขึ้นมา โอ้บ่ฮอดไปสามปีวะ
สามปี
ประมาณสามปีมันออกไป
สามปีเนี่ย
เออเอาค่อยว่ากันครับ
พอไปตำ